ได้อยู่ป่ะพ่อ ทุกคนเบิ่ง เรียบร้อย นี่ออกแล้ว บอก เออเออ ออกใส่กระสอบล่ะ สบายดีทุกคน ตอนนี้เนาะพ่อกำลังสี มาหาพ่อเนาะพ่อ พ่อของพ่อนั้น มาย่ามตอนเนาะเมื่อคืนนี้ฝนตก แห้งแห้งขนาดเดี๋ยวพ่อกำลังแบบว่าแบบ พ่อพ่อแบบ ทาไม่ได้นี่ไม่ต้องเฮิงเนาะฝนบ่ตกจักเถื่อเถื่อนี่ก็เป็นฝนตกที่แบบ ครั้งใหญ่ที่สุดแบบ พ่อพ่อก็ได้แบบว่า มาย่ามตอนเนาะ มาย่ามแล้วบางเช้านี่มันมันบ่ได้เนาะเพราะว่า น้ำมันท่วม ก็ได้มารอบซองพวกก็ได้แล่นมานำลังพอฉันมาถ่ายทุกคนเบิ่งเดี๋ยวทุกคนไปเบิ่งกันเลยเนาะ ได้อยู่ป่ะพ่อ มาบ่ทันซ้ำเออ เออ ยัง ยังพ่อ ห้องห้าตกอกตกใจ ทุกคนก็คือพ่อของพ่อย่ามก่อนเนาะพ่อมานำลังตอนนี้พ่อกำลังสิแบบ สิขามห้องไปหาเรา เบิ่งห้อง เบิ่งทุกคน น้ำท่วมห้องเบิดอ่ะ เออ เออ มาแล้วก็คู่มาใส่ซ้ำ แล้วหยาดมาพันเจ้าเอ้ยขวกระแลนมาสู้เลย จะจะสิขามมาอยู่บ่เดี๋ยวค่อยขามไปหาเด้อ โอ้ทุกคนเลยขาม โอ้ย เยอะ จ้า ทุกคนเบิ่ง เรียบร้อย เปียก มันยัง อึบ โอ้ยหนัก หนักเกิบ โอ้ นี่ทุกคนเบิ่ง อันนี้รอบที่หนึ่งพ่อเดี๋ยวอู้อยู่ สิทา สิทาให้น้ำน้ำมันบกก่อนนะค่อยย่ามอีกย่ามเรื่อยๆ มานำคือเก่า ทุกคนเดี๋ยวพ่อสิลงเด้อ ลงไปให้ทุกคนเบิ่งว่า อันนั้นในในมันเป็นจะไดแบบว่าสิลงให้ทุกคนแบบไปส่องเบิ่งซื่อๆนะ เดี๋ยวพ่อสิลงไปก่อน คันนี้พ่อบ่ให้ได้ โอ้ นี่ทุกคนนะ อ่ะ เพชรนี่แบบแน่นหนา นี่ออกแล้ว พ่อพ่อกำลังสิยามต้อนแล้ว เออคือ แต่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  ใช้ ปอกปอก เออเออ เรื่อยบ่ เดี๋ยว ถอกใส่กระสอบล่ะ มาเอาเมื่อบาดนี่ ขาดบ่ขาด ขาดบ่พอ บ่ขาดดอกเนาะ
อ่าจับ ไป
เมื่อก็ได้พอ เมื่อเดี๋ยวทุกคนใน ทุกคนเบิ่งอีแม่เราเตรียมกระซ้ำไว้อย่างดี หวังใหญ่ไป เอาถอกลง
เนี่ยสิกินข้าว
เอา มากินเขาจะกินนะ แหม อืมทุกคน ซองเที่ยวอันนี้น้ำท่านบก ติ๊กติ๊ก เดี๋ยวให้แม่เก็บก่อนทุกคนเลยเดี๋ยวกะสิอูระบาดนี่
เออ
ขักไอ้ดี ตกขนาด ตกบ่มีลมตกบ่มีแรง มีแต่ฝนสด
นี่ทุกคนมึงเศร้านี่
นี่ว่าจะได้ปลาแดกกินแนวจะได้แบบนั้นอยู่
แล้วก็ป้าปิ้งเบิดตัวนี้แล้วทุกคน
ป้ามันอยู่ไปเบิดอะบ่
ปิ้งป้า
ๆไป
เบิดซ้ำนี่แหละ
น้ำจนว่า
วางน้ำหลายอยู่หน้ามันก็
ทุกคนตอนนี้พวกอะเผาป้าอยู่กำลังสิกินข้าวเสา
ไปถอกแม่นอยู่
ได้น้อยหนึ่งซ้ำทุกคนเห็นทันแหละ อยากกินข้าวแห้งถาปิ้งป้าอยู่ สำหรับคลิปนี้พวกก็ขอจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ทุกคนเลยเอาไว้พอกันคลิปหน้าพุ่นแหละ สบายดีบ๊ายบาย